เข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะมารีวิวให้ดูแบบคันเดี่ยวแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆค่ะกับตัว Toyota Fortuner สองจุดสี่ Leader Sigma โฟร์ คันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง ไปใช้งาน สีเทาดำสวยเท่แบบนี้เลยพี่ๆค่ะห้ามพลาดเลยนะ คลิปเต็มลูกหมูรีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมแน่นอนนะคะ ความปลอดภัยมีให้ครบๆนะสำหรับคันนี้รถมือเดียวประวัติศูนย์ค่ะพี่ๆสวยงามหนึ่งล้านห้าหมื่นได้รถปียี่สิบสองนะไมล์แสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หมื่นแปดพัน รายได้สองเท่าของค่างวดเนี่ยซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะพี่ๆค่ะใครสนใจเดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรถมือสองบายลูกหมูนะคะ เป็นรถครอบครัวนั่นเองนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจ Fortuner รถเจ็ดที่นั่ง รถครอบครัวนะคะ ลูกหมูมีให้เลยในช่องนี้นะคะ อัปเดตกันให้ดูกันทุกวันนะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้นะ คลิปที่แล้วลูกหมูรีวิวแบบคู่ไปนะคะ วันนี้นะคะมารีวิวแบบเดี่ยวๆนะคะพาดูทุกซอกทุกมุมแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Fortuner สองจุดสี่ V Leader ได้ Sigma โฟร์ ไปใช้งานด้วยนะคะ กับรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น หายจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะพี่ๆนะ ถือว่าคุ้มสุดๆ และเป็นสีเทาดำนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยกริบมากพี่ๆนะคะ สวยงามจริงๆนะ ใครอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ อยากมาทดลองขับนะคะ บริษัทลูกหมูนะคะตั้งอยู่ที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะขาเข้ามีนบุรีกรุงเทพนั่นเอง ลูกหมูประจำการอยู่ที่นี่นะคะ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะมีด้วยกัน สาม สาขานะลูกหมูประจำการอยู่ที่สาขา สาม นะ เป็นสาขาเปิดใหม่ล่าสุดเลย นะคะเผื่อพี่ๆท่านไหนอยากเข้ามาชมรถตัวจริง อยากเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถติดต่อทักแชทหาลูกหมูหรือโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง นะคะ หรือแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะพี่ๆสำหรับใครที่ติดต่อมาจากคลิปนี้นะคะ แล้วโทรหาลูกหมูบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นดีๆ ให้พี่ๆแน่นอนนะคะ สวยงามแบบนี้ห้ามพลาดเลยสีเทาดำนะคะ เดิมโรงงานทั้งหมดคันนี้เพิ่งเข้าใหม่ ยังไม่ได้สปาใดๆ ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะคะ เรียกได้ว่าสวยงามครบถ้วนสมบูรณ์แบบแน่นอนนะคะสำหรับใครมองหาเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ ลูกหมูถ่ายรีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะพี่ๆและเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้งานสุดๆได้รถปีใหม่ไมล์แสนนิดๆเท่านั้นเองนะคะ หายจากป้ายแดงไปหลายแสนด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว V นะคะเป็นตัว Leader นะคะได้ตัว Sigma โฟร์ ขับสี่ไปใช้งานเลยนะสำหรับใครมองหา สองจุดสี่ ขับสี่ คันนี้เลยนะคะเรียกได้ว่าสวยงามครบเครื่องนะคะพี่เครื่องยนต์กำลังพอดีนะคะขับสี่ได้ด้วยสบายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้ารถกัน นะคะสำหรับตรงนี้นะคะกระจังหน้าก็เป็นสีดำนะคะกล้องหน้ามีให้แล้วเรียบร้อยเซ็นเซอร์มีให้สองจุดด้วยกันนะคะไฟหน้านะคะจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกคู่ล่างมีให้แล้วเรียบร้อยเซ็นเซอร์นะคะมีด้วยกันสองจุดเนาะลูกหมูบอกไปแล้วนะคะโลโก้ตัวรถยังอยู่ครบถ้วนได้ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครนะคะเส้นสายตัวรถเหลี่ยมสันตัวรถยังเงาเงาคมๆแบบนี้อยู่เลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคานะคะเนื่องจากหายจากป้ายแดงไปหลายแสนมากๆนะคะลูกหมูจัดการให้อย่างดีเลยนะคะโป่งคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้นะคะได้แม็กปัดเงา two-tone เดิมโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะยางเดิมมากับรถเลยนะคะเบ้าโช้คเดิมต่างๆหัวน็อตต่างๆนะคะ มาร์คเดิมโรงงานทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะคะการันตีให้เลยพี่ๆขาว่ารถเนี่ยเป็นรถเดิมโรงงานนะคะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะกลับสีเปลี่ยนเครื่องตัดต่อหรือว่ากรอไมล์แน่นอนอันนี้รับประกันนะคะบริษัทเราเปิดมานานมากกว่า ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะเชื่อมั่นเชื่อถือได้แน่นอนนะคะมีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คัน นะคะพี่ๆไว้วางใจได้นะคะเพราะว่าบริษัทของเราเปิดมายาวนานยังไม่พอนะคะได้รางวัลจากทางธนาคารจากทางไฟแนนซ์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยพี่ๆนะคะใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อไปได้เลยนะคะพี่ๆมีจองออนไลน์มีเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านมีบริการส่งรถสไลด์ด้วยนะคะการจองออนไลน์พี่ๆขาสำหรับใครอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลนะอย่างเช่นลูกลูกค้าลูกหมูเนี่ยอยู่จังหวัดน่านไม่เคยมาดูรถเลยนะคะลูกหมูถ่ายรีวิวคลิปแบบนี้แหละไปให้พี่เขาดูเนาะและยังไม่พอนะคะส่งรูปภาพรายละเอียดนะคะเอกสารปรึกษาให้คำปรึกษาทุกอย่าง พี่เขามั่นใจนะตอนแรกเขาไปเอาป้ายแดงแล้วเขาเปลี่ยนใจมาเอามือสองกับลูกหมูนะคะพี่ๆเพราะว่ามันถูกกว่ากันเยอะมากแล้วก็ผ่อนกว่ากันเยอะมากและดอกเบี้ยนะคะพี่เขาได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะเจ็ดปีพี่เขาได้อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า นะคะเมื่อประมาณปีที่แล้วนะคะแต่สำหรับเดือนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะพี่ๆดอกเบี้ยเริ่มต้นเจ็ดปีอยู่ที่ สามจุดแปดเก้า เท่านั้นเองนะคะสี่ปีนะคะเริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้า เท่านั้นนะคะพี่ๆใครอยากได้เรทดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้รีบทักแชทหาลูกหมูได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ตัวรถกันก่อนนะคะคันนี้เนี่ยมีกล้องให้รอบคันแล้วเรียบร้อยนะคะกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะด้ามจับเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะสวยงามครบถ้วนเลยนะคะด้านหลังนะคะเป็นรถเจ็ดที่นั่งเบาะหนังสามแถวมีให้ครบๆนะคะแอร์เย็นฉ่ำแน่นอน นะเบาะหนังสามแถวมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะด้านในนะคะก็จะมี power rate ให้ด้วยสองจุดตรงนี้ นะคะมีให้สองจุดแบบนี้นะคะแอร์มีให้รอบคันนะคะสำหรับคันนี้เลยไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding แล้วเรียบร้อยด้วยนะกล้องหลังเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้สี่จุดยางอะไหล่แม่แรงมีให้ครบๆนะคะเบ้าโช้คเดิมโรงงานยังอยู่ครบถ้วนเนาะ นี่คัสซีต่างๆเพลากลางนะคะยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยค่ะพี่ยางอะไหล่เราก็มีให้ครบๆและคันนี้ได้เป็นตัว Sigma โฟร์ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้นเลย ประตูด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะเบาะหนังสามแถวใช้งานได้จริง นะโครงสร้างตัวรถเดิมหมดหัวน็อตต่างๆไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับเลยไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะพี่ๆดูได้เลย ฝาท้ายสปอตเม็ดอาร์ตเรียงกันสวยงามแบบนี้หัวน็อตต่างๆไม่มีขันไม่มีไขเลยเบาะหนังสามแถวนั่งกว้างขวางนั่งสบายใช้ได้จริงแอร์มียันข้างหลังเลยพี่ๆเห็นไหมนะคะใช้ได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบมากๆแล้วนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะคะจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะซื้อสดหนึ่งล้านห้าหมื่นนะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคะอ่ะเราไปเข้าสู่ภายในตัวรถกันต่อ นะก่อนจะเข้าไปดูออปชั่นต่างๆนะคะลูกหมูขอพาดูโครงสร้างนิดนึงนะคะหัวน็อตเสาบีนะคะไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับเลยค่ะพี่สปอตเมดอาร์ตก็เช่นเดียวกันนะคะแกะให้ดูได้ นะสปอตเมดอาร์ตหัวคีบ robot ยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยค่ะพี่สามารถให้ช่างมาตรวจได้เลยนะเพราะว่าปกติบริษัทของลูกหมูนะคะก็มีบริการตรวจ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด จากบริษัทชิคและ Apple อยู่แล้วอันนี้พี่ไว้วางใจได้เลยหรือถ้าเกิดว่าเอ้ยยังไม่มั่นใจเลยพูดจริงหรือเปล่านะคะวันที่พี่เข้ามาดูรถพี่สามารถเอาช่างที่เก่งๆเข้ามาได้เลยนะคะมาดูโครงสร้างตัวรถจริงได้เลยนะคะอันนี้ลูกหมูยินดีเลยเบาะหนังคู่หน้าเป็นแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะกระจกออโต้ทั้งสี่บานค่ะพี่กุญแจ keyless ปุ่ม push start เรามีให้ครบๆนะคะพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction หุ้มหนังสามก้านมีระบบ cruise control ให้ด้วยนะอ่ะเราเข้าไปภายในตัวรถกันเลยดีกว่า นะคะขออนุญาตพาเข้ามาชมภายในตัวรถแล้วก็มาดูหน้าเลขไมล์ด้วย นะสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะคะบอกเลยคันนี้นะคะเลขไมล์จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โลถ้าลูกหมูจำไม่ผิดอ่าถูกต้องนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด กิโลกับราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น ได้รถปียี่สิบสอง สองจุดสี่ ขับสี่ไปใช้งานนะคะพวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังสามก้านนะคะ multifunction ระบบ Cruise Control มีให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะพี่ๆคันนี้นะคะหน้าจอ Android นะคะเชื่อมต่อ มือถือบลูทูธต่างๆได้หมดเลยนะสำหรับคันนี้เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะมันจะมีระบบบอกให้หมดเลยนะอยากดูแบบจอแบบไหนนะคะอันนี้มุมอับเนาะกล้องข้างๆกล้องหน้าเราก็มีให้นะคะพี่ๆไม่ต้องห่วงความปลอดภัยมีให้ครบนะคะระบบแอร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้นะคะ Eco Mode Power Mode นะคะระบบการลื่นการถลายมีให้ครบๆเลยแบบนี้คอนโซลต่างๆนะคะเดี๋ยวลูกหมูเอาไปสปาไปพ่นฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยอันนี้ไม่ต้องห่วงนะทางเราดูแลให้ทุกอย่างนะคะของตัวรถไม่ว่าจะเป็นฟิล์มนะคะไม่ว่าจะเป็นยางนะคะ น้ำมันเครื่องของเหลวแบตเตอรี่ต่างๆลูกหมูเช็คเปลี่ยนถ่ายให้หมดทุกอย่างอันนี้จากไทยพัฒน์โดยตรงเลยนะจะบอกก่อนว่ามันดีจริงๆนะคะทางเรามีบริการหลังการขายให้ด้วย นะคะไม่ต้องห่วงนะคะลูกหมูดูแลให้อย่างดีแน่นอนนะคะเดี๋ยววันหลังเนี่ยเดี๋ยวจะเอารีวิวลูกค้ามาแปะลงช่องให้ดูด้วยนะคะช่วงนี้ไม่มีเวลาเลยจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะคะพี่ๆสำหรับใครที่อยากดูหน้าห้องเครื่อง ว่าเครื่องอ่าด้านหน้าเนี่ยโดนชนมาบ้างไหมนะคะเบ้าโช้คเดิมจริงไหมเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะพี่ๆเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องเลยนะคะคันนี้ด้วยเครื่องยนต์ สองจุดสี่ Sigma โฟร์ นะคะหรือ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี กำลังแรงม้าคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าอัตราการเร่งโคตรดีนะคะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ไม่กินน้ำมันด้วยนะแถมได้ขับสี่ไปใช้งานหายากมาก นะคะหัวน็อตต่างๆเดิมหมดเลยพี่ๆนะหัวน็อตต่างๆเดิมหมดมาร์คเดิมโรงงานนะคะยังอยู่ครบถ้วนนี่ไปดูด้านในด้านหลังได้เลยนะคะแก้มซ้ายแก้มขวาก็เช่นเดียวกันนะต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถ พี่ๆถ้าเป็นสีขาวเป็นสีอื่นนะสมมติตัวรถสีเทาดำนะคะตรงคันหน้าควรจะต้องเป็นสีเทาดำนะนึกไว้ได้เลยถ้าเป็นสีขาวสีอื่นมานะคะพี่รถโดนมาแน่นอนมาร์คเดิมโรงงานยังต้องอยู่ครบถ้วนแบบนี้เท่านั้นนะคะรูกลมรูเหลี่ยมต่างๆนะคะหัวน็อตต่างๆยังต้องอยู่ครบถ้วนนะคะนี่โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบหัวน็อตเช่นเดียวกันนะพี่ๆคะนึงไว้เลยนะถ้ามีรอยขันรอยไขเนี่ยพี่นึกได้เลยว่าโดนมาแน่นอนนะอันนี้เป็นความเสื่อมสภาพของตัวรถเปล่าๆนะคะไม่ใช่รอยขันรอยไขใดๆเลยนะเบ้าโช้คเดิมนะคะก็ยังอยู่ครบถ้วนแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่สวยงามแบบนี้เลยฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นแปดพัน นะคะฉนวนกันความร้อนด้านบนฝากระโปรงนะคะรูกลมรูเหลี่ยมสปอตเมนอาร์ตเรียงกันสวยงามแบบนี้เลยจ้านะคะใครที่สนใจคันนี้นะคะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะคะเป็นตัวโฉม Leader ได้ตัว Sigma โฟร์ หรือตัวขับสี่ไปใช้งานนะคะได้รถปี สองพันยี่สิบสอง กับราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นแปดพัน ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะขอแค่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรรายได้สองเท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยมีเครดิตไม่มีเครดิตเข้ามาคุยกันก่อนได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นเจ็ดปีอยู่ที่ สามจุดแปดเก้า นะคะสี่ปีเริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้า เท่านั้นเอง นะใครอยากได้โปรโมชั่นนี้รีบทักรีบติดต่อได้เลยนะคะโปรโมชั่นนี้เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นย้ำกันอีกทีนะคะเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นลูกหมูแถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์โตโยต้าให้ฟรีเลยหนึ่งปี สองหมื่น โลประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีภาษีพรบนะคะจัดการให้ครบๆตัวรถเก็บงานให้เรียบร้อยแน่นอนสนใจรีบติดต่อมาได้เลย ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง นั่นเองนะคะวันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนพี่ๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าอยากดูรถรุ่นไหนนะคะอยากให้รีวิวรุ่นไหนพี่ๆคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวลูกหมูจัดให้นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสวัสดีค่ะ